เอาแล้วนะฮะสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนรับเราสู่ยูทูบ <laughs> อ๋อเธอเธอเธอ
อะไรของมึงเอ้ยรายการกูเฮ้ยแม่ง ไม่ให้กูเหรอได้เลยอืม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 
ต่อใครกูอยู่นี่
ต้องต้องยืน
อ้าวไม่ใช่มึงเหรอ
ยืนเรียงแถวเลย
ก็วันนี้เรามาเล่นเบคอนนะผมโดยเบคอนตอนนี้คือบอกมาเลยว่าครบไอ้น้องห้าคนได้อ่านคอมเมนต์มาที่มันบอกว่าลองเล่น
อืม
Aiku ห้าคนในทีมนะผมก็อย่างที่เห็นเลยไอ้ดีนี้มาจากร้านอะไรครับน้องร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยก็อย่างที่เห็นนะก็คือจะเป็น Aiku นะครับผมแต่ของผมจะพิเศษหน่อยตรงนี้ว่า Aiku บวกโฟโพดิกี้ก็คือกูจะกลายเป็นกองหน้านะครับผมบอกแล้วว่าอืมเดี๋ยวเจอกูไอ้น้อง Aiku กองหน้า
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เจอกูไซเบรก
ไหวไหวไหว อุ้ย
อีเหี้ยอุตส่าห์แบบจะชิคนูชมพูชมพู
ยิ้ม
ปะไอ้นิ่มจริงนิ่มจริงนิ่มจริง
จบแล้วจบแล้ว นิ่มจริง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 
นิ่มจริงนิ่มจริงนิ่มจริงน้อง นิ่มจริงเหรอเฮ้ยนิ่มจริงล่ะเจี๊ย
จริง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 
เออเข้ามาโลเข้าไปแล้วโลเมื่อกี้
เออ นี่มันมึงนี่มันมึง นิ่มจริงน้องเข้ามาในระยะกูก็เสร็จกูดีเฮ้ยกูไอคูอุ้ย
เอง เรียบร้อยอุ้ย
โอ้
เอ้ยไม่ใช่ฝั่งเรานี่ใช่ปะหรือใช่ฝั่งมัน
ฝั่งมันฝั่งมันฝั่งเราชุดดำ
ฝั่งพี่ฝั่งพี่
แล้วมึงจะทำไมนี่หรือกูใส่โค้ง
อุ้ย
เออบังคับใช้เว้ย
โอ
ไม่ใช่
บังคับใช้เราบังคับใช้อะน้องเฮ้ยมันจะมาด่ากูดูตัวนี้ได้ยูมิ
้
พี่ว่าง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 ส่งได้ส่งได้พี่ลง
แน่นอน เออเออส่งได้ส่งได้อ๋อ
โอ้
เฮีย
สวยยาว
เฮียแล้วเฮีย
ได้กู
ยาวยาว
แล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
ได้กู เมื่อกี้ไอ้คู่
ไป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 
ช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็วเมื่อกี้ไอ้คู่ที่นาย
ยิ้ม
ปึ๊บ
สะสมมาสวย
เอ
โอ้
สวย
อนี่นี่นี่สเต็ปไอ
ไม่ยิง
สวยน้อง
คู
สวยน้องหนึ่งหนึ่งกับนายอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยูมิมา
ไหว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 พี่ไหวไหว
เออไหวชิวอืมไม่เป็นไรไม่ให้มึงใช้หรอก
นี่ไง
หมดเลยหมดเวลาแล้วถูกเวลาน้องถูกเวลา
แล้วพี่ไก่มา เดี๋ยวแล้วมึงไปอยู่นู่นแล้วมึงจะใช้ skill ยังไงพี่
อย่างงี้ไงน้อง อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ
ศูนย์จุดหนึ่งวิ
้
เนี่ยเขาเรียกว่ากูคือจอร์ดี้นักคณิตศาสตร์อายุน้อยที่สุดในโลกไอ้น้อง
ไอ้ฟาร์มต่อหลังกูต่อเลยนะ
ขายให้มึง
ใช่เพราะว่า
วะ ขายให้มึง
ฟังต้องต่อต่อผมนะผมยังเข้าไม่ได้
วะ
โอ้
เจอกูใส่โค้งไอ้น้อง ไม่ต้องมาเล่นตัวยิงเล่นไอ้โคโฟลินไอ้เหี้ยนี่ meta มาแล้ว meta ใหม่
มีแค่โฟก็พอแล้ว
meta ใหม่ meta ใหม่โคตรเอาอ่ะเออ meta โฟลินอ่ะ
หมดเวลาแล้วเนี่ยเอ้ยอ๋อมันนี้นี่หว่าสองสองชิบหายแล้วพูดถึงเห็นเกตก็เอ้ยพี่ไก่
กูไม่ให้อะน้อง
พี่ไก่ทำแต้มเองได้นะพี่พี่กดกระโดดแล้วกด
กูมาละ
V
กระโดดเหรอ
ทำแต้มเองได้กระโดดแล้วกด V เลย หันเข้าโกนะ ประมาณนั้นพี่
ไกลไปหน่อยปะ
พี่หันหน้าเนี่ยเออไกลไปหน่อย
ปึ๊บเสร็จกูไว้น้องใครได้โฟเสร็จกูอ่า
อื้อหือ
เฮียเฮ้ยสวยสวย <laughs> มาได้คุกกองหน้า
ทุกอย่างอยู่การคำนวณทุกอย่างอยู่การคำนวณ
กรุสิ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 ซื้อ
วิ่
มันไปไหนอะ
เฮียละเฮียละไปนู่นเลย
เอา เชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์เชียร์เราซื้อเราซื้อเต้าเจี้ยวเต้าชิงเจียวเลยกู รับได้ปะวะประตูกูโอ้โห
โอ้ไม่ไม่ดูบอลด้วยครับประตูกูเฮีย
เรียบร้อย
เอาวันนี้เอาจบดิเราเอาให้จบเลย เว้นเกมเรานะปะ ส่งไปอีกรอบนึงเว้นฟังไหมเอาให้ได้
โอเค
ไม่ไง ฟังไหมพี่ฟังไหม
สกัดมา
ได้ไหม
สวย
อยากก็ได้บอลไปไหน
บอลอยู่ที่นู่นอยู่ที่เดิม
ไม่เอส
สวย
ฟังเลยไอ้ข้างหน้าวิ่งไปเลยนำเลยนำนำนำวิ่งสุดวิ่งสุดวิ่งสุด
ไปอยู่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 อ่าประตูมันถอยละ
โอ้มันนิ่งโอ้มันนิ่งโอ้มันนิ่งวิ่งสุด
มาเจอกูเลยมา ขอช้าหน่อยแล้วกัน
ถ้าไม่น่า ถ้าไม่น่าไม่ไหวถอยกลับยิงกลับมายิงกลับมา
ได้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 ปึ๊บสวยอะไร แอคแหละครับเฮีย จัดให้น้องไปเองแค่นั้นแหละ
ตัว
เฮ้ย เรียบร้อย
ขอแค่ไม่ฝ่าเป็นประตูก็เล่นได้แล้วได้อยู่ดอนมา
กูคุมอยู่คุมอยู่
สมาสมาตรงกลางกลางได้อยู่น้องสวย
เอาเลยหน้ากลางแล้วไป
อุโพดิกี้รอปะ ปะอุ้ยเอาไปไปไหนแล้วบอล
หวย
เรียบร้อย
เข้า
เข้าตอน
ศูนย์
เฉย
ไหนวะ
ศูนย์นะ
ไม่รู้อะไร
อะไรอ่ะ
เกมกากากควยร้องเฮียอะไรควายโดนซะ
อะ คืออะไร
เฮ้ยใจเย็
บ้างพี่โง่
นน้องเอ้ยน้อง
ใจเย็น ใจเย็นพี่
เอ้ยน้องเอ้ยน้องอืมทำอะไร
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
อีกทีนึงไปอีกหนึ่งลูก โอ้ยนิดเดียว
อุ้ย ไอ้หัวชมพู
โอเคพัสเซนแม่ก่อนได้ละ
ไง
ส่งได้ส่งได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใครอะส่งมาส่งมาส่งมาโพลิกิ้งเหลืออยู่โพลิกิ้งเหลืออยู่
อุ้ย
ชิบหายละ
ชิบหายละข้างหน้าข้างหน้าลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยกลับเข้าโกไปเข้าโกไป
เซอร์อุ้ย เฮ้ย skill มาปะ
เฮ้ย
skill มาปะ อติเหรอแล้วมันยังไงวะ
เว้ยกูมี skill วีอยู่ไม่ได้ใช้หรอกไอ้เหี้ยกูยับเลยเนี่ย
พังแล้วคีย์บอร์ดพังมาแล้วเนี่ยเฮ้ยยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้โอ้ยโอ้ยเออ สวัสดีน้อง
นะ
ไม่ใช้หรอก
ไปกันมาอุ้ย
เอา
อืม
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ฟังหน่อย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 
มันไม่ส่งกันเรื่องของมัน
มันต้องมันต้องส่งมันต้องส่งหัวข่าวแน่นอน
เออ
อ่า
รอไว้ไม่
ต้อง
บล็อก
รีบไม่รีบ
มีอันติ
ไว้บล็อกไว้ที่ที่ปิดทางเลือกทางูปิดทางละ
ฮึบกูก รอมันอยู่รอมันอยู่กูรอมันอยู่มันกดคิวแน่นั่นกูว่าแล้วมันกดคิวละ ฮึบ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โลกอยู่
อะไร
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว
เกิดมาสิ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 
เฮ้ยยื้อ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 ก่อนยื้อก่อนยื้อก่อน
ส่งมาส่งมาได้นะส่งมาได้นะอย่า
ยื้ออะไรน้องจะยื้ออะไรน้อ
อุ้ยสวยสวยนะ
โอ้
ง นี่ใครนี่เบคอน เบคอนโนหนึ่งรู้จักปะอืมห้าศูนย์ว่ะห้าศูนย์ว่ะห้าศูนย์ว่ะพออยู่ในประตูตากไอ้ฟาร์มเล่นเลยแม่ง
พี่ตุ้ย
เอ้ยหมดเนี่ยเอาน้องอีหมดมันเยอะแยะเอา โอ้